ฝากแนวคิดเรื่องการโหลดคลิป YouTube โดยเฉพาะคลิปของ Ghost Copy โหลดเป็นออฟไลน์ YouTube ออฟไลน์ YouTube ออฟไลน์มันไม่ต้องใช้เน็ตและก็ไม่มีโฆษณาแทรกมันพอถ้าเราเปิดโหลดออฟไลน์แล้วให้มันหมุนวนและฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆฟังไปบ่อยๆ เสียบหูฟังเนาะเวลาอยู่ในหลายๆที่ คลิปตัวเดียว เปลี่ยนชีวิตคนได้เพราะว่าโรดแมปมันอยู่ในนั้นทั้งหมด งานราคาแพงมันอยู่ในนั้นทั้งหมด เพราะว่าวิธีที่ทำวิธีที่ทำงาน เฉพาะงานราคาแพงไอ้งานราคาถูกก็คือ บางทีไปแต่งภาพมากมายเกินไปมันมันมันได้เงินคืนกลับมาน้อย ได้กลับมาช้า ได้ประสบความสำเร็จช้า งานราคาแพง อย่างโค้ชก๊อปปี้กับเกือบทุกคนที่เขาสำเร็จเร็วรวยเร็วได้เงินได้เดือนละล้านเร็วก็คือยิง ad ปรับเพจทำคอนเทนต์แต่งภาพให้แต่งภาพแต่งคลิปให้สวยให้ดีพอประมาณยิง ad หาคนเข้าทีมให้ต่อเนื่อง และเรียนรู้กับยอดมนุษย์ เฉพาะยอดมนุษย์แล้วก็ฟังสาวข่าว เพราะว่าถ้าความรู้ของคนธรรมดาบางครั้งมันก็เสียเวลาอะเพราะว่าไอ้ระบบหลังบ้านโดยเฉพาะตัวระบบหลังบ้านเขาคัดมาแล้วนะว่าแพลตินัมขั้นต่ำแพลตินัมยอดมนุษย์ ความรู้มันพอที่เราจะเสียเวลาเข้าไปดู